ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับที่เท่าไหร่นู่นนี่ไปไปเหนื่อย ก็ธรรมดา อืม อ่าบุยะ หน้าสิบหก อยู่กลางกลางนะครับอยู่กลางกลาง Demikian lagi อ่าตรงนั้นแหละ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกาลมุศอนนิฟเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา Demikian lagi dituntut tayamum gantinya apabila ketiadaan air. Ha. เช่นเดียวกันอีก dituntut tayamum ใช้ให้ tayamum gantinya ganti wuduk ทดแทนน้ำละหมาด เมื่อไรนั้นให้ตะยัมมุมนั้น apabila ketiadaan air เมื่อไม่มีน้ำ หาน้ำไม่เจอหาน้ำไม่มี แต่ประเทศไทยโชคดีนะน้ำไม่เคยขาด แต่ถ้าไปประเทศอาหรับ มันก็ไม่แน่กรณีอย่างนี้อาจจะเจอ อ่าไม่มีน้ำ เมื่อไม่มีน้ำเราจะทิ้งละหมาดก็ไม่ได้ ทางที่เวลาละหมาดจำเป็นต้องมีน้ำละหมาดแต่ไม่มีน้ำก็ให้เอาตะยัมมุมแทน นี่คืออาศัยฮุกมที่มาจากอัลกุรอานว่า อ่าฟะอิลลัมตะญิดูมาอันฟะตะยัมมะมูศออีดันฏอยยิบะ ฟะอิลลัมตะญิดูมาอะ ถ้าเจ้าไม่สามารถจะหาน้ำได้ก็คือน้ำไม่มี ฟะตะยัมมะมูศออีดันฏอยยิบะให้เจ้าทำการตะยัมมุม ทดแทนน้ำละหมาดด้วยดินที่สะอาด ดินฏอยยิบะนี่หมายถึงดินมุตลอกดินไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นดินที่ไม่เคยใช้งานที่ อ่านั่นดินมุตลอก นั่นจะบ่งบอกว่าอิบาดัตละหมาด ขนาดไม่มีน้ำยังไม่อนุญาตให้ทิ้ง ให้ทำตะยามุมแทนแล้วก็ละหมาดเสีย แต่บางคนน้ำดึงดึงยังทิ้งมายัง <laughs> พอเรานึกถึงตรงนี้แหละ เราแพ้อย่างราบคาบถ้าเทียบกับตุเรา ป้าเราสมัยแต่ก่อน บ่อน้ำ อยู่หลังบ้านดูยี่สิบสามสิบเมตร หลอดนีออนแบบนี้ไม่ใช่มี ใช้ตะเกียงเอา คบเพลิงบ้านรวยก็ อ่าตะเกียงพายุอ่านะบ้านคนรวย แต่ทุกคืนโต๊ะเราลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุด ห้าเวลาไม่ต้องพูดถึงเขาไม่ทิ้งอยู่แล้วตะฮัจญุดเขาไม่ขาด แต่พอมารุ่นลูกรุ่นหลาน บ่อนี้เขาไม่ใช้แล้วขี้เกียจตัก น้ำไหลในบ้านทุกมุมเปิดจอแต่ยังไม่มายั่งอะไรเลยนะ <laughs> อัลลอฮ์นี่คือความจริงอ่ะ อ่าที่เราจะต้องคิดนั่น อ่าทั้งที่ละหมาดนี้สำคัญจริงๆนะครับ อ่า <coughs> ศาสนาคิดถึงขนาดนี้เลยนะ อ่า ในวักตูละหมาด ถ้าเรายอมทิ้งละหมาดเพราะทำงาน ทางที่งานฮาลาลนั่นแหละแต่ช่วงเวลางานนั้นเงินที่ได้มาช่วงเวลาละหมาดจะกลายเป็นฮาราม ที่ไรนะ ทั้งที่เราไม่ใช่งานขายหวยแทงหวยหรือเล่นการพนันมากงานดีนี่ แต่เมื่อทิ้งละหมาดช่วงนั้นจะกลายเป็นเงินฮารามเลย นั่นแหละเลยเลยเรื่องละหมาดนี้อ่าต้องต้องเคร่งครัดสักหน่อย ห้านาทีสิบไม่เกินสิบนาทีมันก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าเกิดในวันอาคิเราะห์พอเปิดบัญชีแต่ละคนอ๋อนายกนายขอเนี่ย อ่าค้างละหมาดทั้งชีวิตแกขาดไปนี่แหละหนึ่งพันวักตูสมมุตินะ วักตูเดียวเนี่ย ต้องเผาในนรกถึงห้าร้อยปี วักตูเดียว คดีเดียว <laughs> อัลลอฮ์เหมือนกับเราขโมยไก่เขา อ่า เขาตัดสินติดคุกหนึ่งปีหกเดือน แต่ถ้าสิบครั้งล่ะ อ่าคนนู้นบอกว่าเออของเป็ดบ้านเราเขาก็ขโมยอ่า โดนสองกระทงที่นั่นอ่าสามปีสองเดือน แต่นี้หนึ่งวักตูห้าร้อยปี เล่นหนึ่งหมื่นวักตูที่นี่แหละ ต่างกรรมต่างวาระพ่วงยาวเลยทีนั้น อ่าทางที่ไฟนรกนั้น แป๊บหนึ่งเราก็ไม่อยากจะชิมเพราะมันร้อนกว่าไฟที่เราทำกิน ถึงเจ็ดสิบเท่า มันร้อนจริงๆอ่าและไฟนรกสีดำนะครับไม่ใช่แดงแจ๊ดหรือขาววอกนะสีดำเลยคนที่อยู่ในนรกนั้น นอกจากจะร้อน และก็เหม็นแล้ว มืดสงัดเพราะไฟนรกมันสีดำรอซูลุลลอฮ์ บอกให้ซอฮาบะห์ว่าบอกให้ซอฮาบะห์ฟังว่าถ้าเกิดอัลลอฮ์ อนุญาตให้ชาวนรกเนี่ยยื่นนิ้วตัวเองต่อหน้า ชาวนรกก็มองนิ้วตัวเองไม่เห็น เพราะไฟนรกมันสีดำ อ่าเหมือนกับว่าไฟดับ ฝนก็ตกหนัก ไม่อ่าก้อนเมฆก็หนาเรายื่นมือยื่นนิ้วเราต่อหน้าเราก็มองไม่เห็นมืดอ่ะ ไฟนรกชั้นใดก็ชั้นนั้นแหละ ฉะนั้น อ่าเกี่ยวกับไฟนรกนี้ อ่าไม่ไม่ใช่ธรรมดา อ่าอย่าไปเล่นกับมัน <coughs> ทีนี้ให้ทดแทนด้วยการตะยัมมุมเมื่อไม่มีน้ำที่จะทำการอาบน้ำละหมาด อ่ะต่อจาก จากเมื่อกี้ dan fardu wudu iaitu artinya arti farduนะ rukunnya rukun wudu และฟารดูน้ำละหมาดหมายถึงสิ่งที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติเกี่ยวกับน้ำละหมาด artinya arti fardu นะ rukunnya rukun อาบน้ำละหมาด enam perkara หกประการ หกประการนี้คือรุกล นอกเหนือจากนั้นมันจะเป็นสุนัตหกประการที่ว่า Pertamanya pertama daripada rukun ah, pertama daripada enam นะ ถ้าคนเรียนนะฮูนี่ก็เรียกว่าบาดาล อ่าบะดิมินัลกุลนะ Pertama ก็คือเนียต อ่าก็คือเนียต เราก็รู้คำว่าเนียตนะ Di dalam hatinya เนียตในใจของเขาของคนที่จะทำน้ำละหมาดให้เขาเนียต ไอ้เนียตนั่นแหละคือรุกล Niat mengangkatkan hadas. Niat ว่า ฉันยกฮัดัส การเนียตนั้นเป็นรุกล dan sunat dilafazkan dengan lidahnya และสุนัตให้กล่าวด้วยลิ้น Takbir wajib, niat wajib และกล่าวอุศอลลีนั้นสุนัต ที่คนสมัยปัจจุบันว่าไม่ต้องกล่าวอุศอลลีบิดอะห์ดูมาแต่ ทางที่ในกิตาบในไหนเราเจอ พูดเหมือนกันหมด วายุซันนุตะลัฟฟุซุบิลอุศอลลีตัมบีฮันลิลกัลบี ทุกเล่มกิตาบอาหรับจะพูดอย่างนั้นหมด และสุนัตเอ่ยลาฟาซอุศอลลี ตัมบีฮันลิลกัลบี เพื่อเป็นการ ระวังให้หัวใจเราไม่เผลอไผลไปทางอื่น สุนัตนะ อ่า ถ้าจะเอาอาซาย ของหลักฐานสุนัตอ่านอุศลี ในซอฮีฮ์ติรมิซีจุซุแรกถ้าท่านเคยเรียนท่านจะเจอ ปล่อยให้คนที่เรียนสามัญกับคนที่เรียนสี่ปีและอวดดีเที่ยวไปบาตายอุลามะไม่ได้บิดอะห์บิดอะห์ <laughs> อัลลอฮุอักบัร ทุกละหมาดมีอุศลี ละหมาดซุฮรีอุศลีฟัรดัลซุฮรี ละหมาดมักริบอุศลีฟัรดัลมักริบี แม้กระทั่งละหมาดดุฮาก็มีอุศลีสุนนะตัดดุฮาแม้กระทั่งละหมาดตะราเวห์อุศลีสุนนะตัตะราเวห์มีอุศลีครับ อ่า แต่นี่เที่ยวจัดตักเพื่อนอย่าอ่านบิดอะห์ เอ๊ะเหมือนจะจับอุดจมูกแล้วก็โยนลงไปในกอล้อน้ำ <laughs> ไม่รู้เรื่องอ่ะ บิดอะห์อย่างเดียวเรียนให้มันมากสักนิดดิ เรียนแค่ร้อยกว่าหน่วยกิตเนี่ยอาลิมจังแล้วนั่น ทางที่วิชาการศาสนามีเป็นหมื่นหมื่นหน่วยกิตมีเป็นแสนแสนหน่วยกิต ถ้ามันน้อยเรื่องศาสนา นบีจะบอกทำไมให้เรียนตั้งแต่เปลยันหลุมฝังศพ เพราะมันเยอะ แต่เราหลงตัวเองเรียนอีกเดียวเอาอาเลมแล้วอาอุศลีมาตัดหมดนี่ <laughs> นู่นไม่ได้นี่ไม่ได้นั่นไม่ได้ อ่าอย่านะครับ สายทางอาเลมอุลามะการอมัตวะลียุลลอฮ์อามาลแบบไหนเราตามไปทางนั้นแหละ อ่าเราตามคนอาเลมคนบารอกัตเราไม่เราไม่ตามคนทำอาเลม และก็บารอโกงเราไม่ตาม อ่า เงินอุดหนุน จากต่างประเทศมา สมมุติมาหนึ่งร้อยสิบล้านดอลลาร์ ก็บอกเขาว่าแค่สองล้านดอลลาร์หรอก แปดล้านดอลลาร์เข้ากระเป๋าเงียบ และคนแบบนั้นเราจะตาม ไม่ได้พี่น้องริชวะห์ไม่ได้ฮาราม เราต้องตามสุนนะห์นบี แต่ลงทุนสิบกว่าล้านให้ลูกน้องตัวเองชิงตำแหน่งประธานจังหวัด อ่านั่นไงนั่นน่ะสุนนะห์นบีของมัน แต่ก็ได้จริงนะ เพราะคนสมัยนี้แพ้เงิน อ่าพอได้ตังค์แล้วทีนี้กาให้เพื่อนทันทีแหละ นะจนติดปากเลยเงินไม่มากาไม่เป็นนี่ระบาดกันจังแหละ อืม ปีหน้าเราเขาจะเลือก ปีนี้ให้แล้วคนละแสนคนละแสน และคนที่ได้รับนั้นมันก็ใส่จริงๆด้วย <laughs> ได้แล้วคนละแสน ร้อยคนตัวอิหมัมก็พอดีสิบล้านคนละแสน ร้อยมัสยิด พอพอถึงวาระปีหน้าถึงแล้ว อีกสองวันเขาจะเลือกแล้วไปสำทับต่อคนละสามหมื่นสามหมื่น และเอากันทุกคน เนี่ย เลยมันก็ได้คนชนิดนั้น คนที่มีความรู้ไม่ค่อยจะได้ที่นั่นมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะแพ้ต่าง แต่ถ้าเป็นการเมืองเราจะไม่ตำหนิเลย แต่นี่มันเป็นการศาสนาทั้งที่การเมืองมันก็ผิดแล้วนะ นี่เรื่องศาสนายิ่งแล้วใหญ่ อ่า ดังนั้นนะเราเบื่อตรงที่ว่าพี่น้องเราต้องตามซุนนะห์พี่น้องไอ้ตัวนั้นแหละไอ้ตัวแจกตังค์ <laughs> ไอ้ตัวตามซุนนะห์นั่นแหละตัวแจกตังค์ อัลลอฮฺอักบัรปวดหัวหมด อืม นี่ที่เล่านี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนั่น ไม่ใช่เราอุปมาอุปไมยขึ้นมาไม่ใช่เกิดขึ้นจริง อ่าและเราก็รู้จริงๆด้วยเราถึงกล้าพูด ถ้าเราไม่ชัดเราไม่กล้าพูดสิ่งที่ไม่ชัดมันจะบาปกรรมเปล่าๆอ่าถ้าเราจะเอ่ยชื่อนามสกุลเอ่ยจังหวัดเราเอ่ยได้แต่เราไม่อยากจะให้เขาขายขี้หน้า <laughs> ไม่อยากจะเอ่ย อ่าแต่ถ้ามาเจอส่วนตัวถามผมผมตอบให้แหละแต่ไม่อยากจะออกสื่อ <laughs> แต่นั่นเราเบื่อตรงที่ว่าพี่น้องซุนนะห์พี่น้องอายะกุรอานพี่น้องเราเบื่อตรงนั้นไง อ่าเอาโลโก้นั้นมาหากิน อืม อ่าเมื่อกี้นิยะเป็นรุกลหนึ่งแล้วก็สุนัตกล่าวด้วยลิ้นนะ อ่า ละหมาดก็เหมือนกันนิยะก็รุกลแต่อุศลีกล่าวด้วยลิ้นก็สุนัตเหมือนกัน อ่าใครไม่กล่าวจังแม่มันจันแม่งมันแต่เราไม่กล่าว Seperti dikatanya cek cen dikatanya kata seorang ที่จะเอาน้ำละหมาดนั้นกล่าวว่า nawaitu raf'al hadathi อ่า sajo aku mengangkatkan hadas ฉันเจตนายกฮะดัส ก็ถือว่าซอแล้ว ฟารดูใส่ได้ไหมล่ะ ทำไมไม่ใส่ล่ะ เกี่ยวกับอาบน้ำละหมาดนี้แค่สุนัตใส่ฟารดูไม่ใส่ก็ซอ แต่ถ้าละหมาดวาญิบต้องใส่ฟารดูถ้าไม่ใส่ไม่ซอ เข้าใจนะครับ การละหมาดจะต้องมีกอซอดตารอดและก็ตะยิน อ่า เลยตะรอนั่นคือฟัรดู เพราะซอฮูคือฟัรดูไม่ใช่สุนัต มักริบก็ฟัรดูอิชาก็ฟัรดู แต่น้ำละหมาดนี้แค่เนียดว่าฉันเจตนายกฮัดัสซอแล้ว ถ้าใส่ฟัรดูเพื่ออัลลอฮ์ยิ่งสมบูรณ์เข้าไปเลย เข้าใจนะ อ่า Atau nawaitut taharata lis-salati. Sengaja ah sehaja ah sehaja ah ดูมาอย่างนี้อ่า sehajaku ก็คือ sengaja นั่นแหละ Bersuci bagi sembahyang ฉันเจตนาทำความสะอาดเพื่อละหมาดก็ซอ อ่าก็ไม่ถึงน้ำละหมาดนั่นแหละถ้าเนียดว่าฉันเจตนาทำความสะอาดเพื่อละหมาดก็หมายถึงน้ำละหมาดนั่นเอง นาวายตุตตอฮานาวายตุตตอฮารอตะอานิลฮะดัสหรือจะใช้คำว่านาวายตุตตอฮารอตะอานิลฮะดัสก็ได้ Sahaja ku bersuci daripada hadas. Ha, ก็ซอเหมือนกันฉันเจตนา ทำความสะอาดจากฮะดัสก็ซอ Atau nawaitul wudu. Nah, ที่เราใช้ประจำนี่นาวายตุวุดุหรือนาวายตุฟารดัลวุดุลิลลาฮิตะอาลานั่นคือปกติที่เราใช้ดีที่สุดและก็สมบูรณ์ที่สุด Sahaja ku mengambil wudu kerana ah, ฉันเจตนาเอาน้ำวุดุ ทำไมคำเหล่านี้ถึงซอทั้งที่ไม่มีฟัรดูสัก สักคำหนึ่งเลยในในในประโยชน์นี้ไม่มีฟัรดู แทรกเข้าไปเลย Kerana tiada wajib pada wuduk niatkan fardu. ในนี้บอกนะครับ ด้วยสาเหตุ ไม่มีวาญิบ ไม่มีชาระของการซอที่จะต้องใส่ฟัรดู อ่า dan ada และไม่มีชาระในการซอที่จะต้องเอ่ยว่าอาดะคำว่าอาดะก็คือสด ละหมาดอาดะละหมาดสดละหมาดกอดอละหมาดจด เอาน้ำละหมาดอาดะไม่ต้องใส่ก็ซออ่า เอาน้ำละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ไม่ต้องใส่ฟัรดูก็ซอแต่ถ้าใส่ล่ะก็ดี Dan tiada memadai nawaitut taharah แต่ถ้า nawaitut taharah แบบนั้นไม่ได้แค่ตอฮาเราะห์เฉยๆนี่ไม่ได้ อ่า nawaitut taharata ฉันเจตนาทำความสะอาด แค่นั้นไม่ได้ ถ้าเจตนาทำความสะอาดต้องใส่เพื่อละหมาด หรือต้องใส่จากหะดัสแต่ถ้าแค่ฉันเจตนาทำความสะอาด อันนั้นไม่ใช่น้ำละหมาดแบบนั้น อ่า Sengaja bersuci, ah, sengaja ku bersuci. ฉันเจตนาทำความสะอาด แค่นี้ยังไม่ได้ทำไมทำไมแค่นี้ไม่ได้ Kerana bersuci itu ด้วยสาเหตุการทำความสะอาดนั้น Ada kalanya nyo taharah nyo ทำความสะอาดนั้น daripada najis บางครั้งการทำความสะอาด ทำขจัดจากnajis Dan ada kalanya และบางครั้ง taharah ทำความสะอาดนั้น daripada hadas ทำจากhadas เลยเมื่อตอฮาเราะห์กลายเป็นสองแง่สองง่าม ก็จะไม่ซอกในการเนี้ย เลยเมื่อใส่ตอฮาเราะห์ก็ต้องใส่ลิศอละห์หรือ ตอฮาเราะห์อานิลฮะดัส แค่ตอฮาเราะห์เฉยๆนี่ไม่ได้ อ่า ดูวิชาการนี้ละเอียดมากคำนี้ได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 ้คำนี้ไม่ได้และบอกเหตุผลด้วยแล้วที่ไม่ได้นะ นี่คือความละเอียดของอุลามะอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ กว่าเขาจะได้เท่านี้ เขาต้องทุ่มเทกับการเรียนไม่สนใจใดๆใครทั้งสิ้นแม้กับเพศตรงข้ามเขาก็ไม่สน เลยเชคดาวูดเนี่ย ไม่มีเมีย เพลินเรียนเพลิน <laughs> อ่า เรียนกับเชคซอฟยุดดีนห้าปีสมัยวัยเด็ก ตั้งเรียนต่อต่อไปเรื่อยกระดออีกสองปีขึ้นไปมาดีนะห์มักกะห์อีกสามสิบปี นั่นสามสิบเจ็ดแล้วนะ ขึ้นไปเรียนที่มาดีนะห์อีกห้าปี สี่สิบสองปี เรียนจนเพลิน อ่า ไอเราไปอยู่ปอนดอแค่สามสามเดือนนี่อ่าจะหาเมียแล้ว <laughs> แซกดาวุดสี่สิบสองปีเพลินเรียน <laughs> อ่า จากที่แกให้ความสำคัญกับคำสั่งของอัลลอฮ์กับคำสั่งศาสนา ให้ความสำคัญกับศาสนาอัลลอฮ์ก็เลยให้เกียรติแก อ่า เลยกูโบแซกดาวุดเนี่ย ถูกฝังเคียงข้างกับกูโบอิบนุอับบาส อ่าอิบนุอับบาสนี่คือลูกพี่ลูกน้องของนบีเรา ไม่ใช่ธรรมดา อ่าถ้าแกไม่เก่งจริงไม่เด่นจริง ไม่มีทางเราก็มาหาฝังไม่ตรงนั้น <laughs> อ่าและแกก็เสียตั้งนานแล้วแต่กีตาบของแกนี้ ไปทั่ว ทุกคนที่ได้เรียนกีตาบแกทุกคนต้องทึ่ง กับความละเอียดละออที่แกเขียนที่แกบันทึก ไม่ใช่ธรรมดาไซดาวุธนี่ อ่า
เดิมคนคือเซ่นะ
อ่าแซกดาวุดเดิมๆก็คืออ่าคนกระเซว่าแต่กระเซกับปาเกะมันใกล้มันใกล้กัน อ่าแต่บ้านแกเนี่ยจะอยู่ริมคลองปาริปัจจุบันก็มีนะคลองปาริ
อ่า
อ่าอยู่อยู่ริมคลองเลยบ้านแกสร้างริมคลอง
อืม
อ่าคลองปาริ ปาริกับกิเซก็จากนี้ถึงหน้าถนนใกล้ๆกันอืม
คนปัตตานี
อ่า แซกดาวุดอืม แซกดาวุดเนี่ย อ่ารุ่นไล่เลียและรุ่นรุ่นเดียวกันกับแซกอับดุลซอมัดฟาลิมบานีเจ้าของกิตาบอากิเราะตุนนาจีนั่นแหละ อ่าที่เสียชีวิตกับการรบสมัย อ่าสมัยก่อนนั่นแหละ และทีนี้ เรือนร่างของแซกอับดุลซอมัดฟาลิมบานีนี้ อ่าถูกฝังที่จะนะ โดยหัวนี่ก็พาพาไปกรุงเทพ
อ๋อ
ทีนี้ มะฮเด มาเลเซียประธานาธิบดีมาเลเซีย เคยไปดูกับตา มาเดก็ต้องตกใจ หน้านี่เหมือนกับเพิ่งเสียวันนี้ เลือดยังตกยังหยดติ้งติ้งอยู่เลย ทั้งที่เสียมาสองร้อยกว่าปีแล้วนะ
อ๋อเหรอ
นั่นจะบ่งบอกว่า เขาระดับวะลียุลลอฮ์และก็ตายชะฮีด
อ๋อเหรอ
อ่านั่นนะ <coughs> แต่คนทั่วไปไม่ได้ดูนะ อ่าถ้าไม่ใช่คนระดับบิ๊กก็ไม่ให้แล <laughs> อ่า อืม เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยจะมีความรู้ อ่า มากกว่าเจ้าของกิตับฟาริดอห์อีกเพราะแกรุ่นก่อนล่ะ อ่านั่นแหละ อืม <coughs> อ่า ได้แล้วมั้ง อืม ได้แล้ววันนี้สาว่า <coughs> เหนื่อยๆอ่ะค่อยมาอ่านต่อนะ <coughs> นะนะไวตุตฮะเตตมา ก็คือจบที่ด้านซอ diniatkan dengan istibahah sama ada dengan am atau dengan khas. Hmm. อ่าก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันจำถ้าเก็บไฟได้ก็ดีแชร์กันให้เยอะก็ดีคนอื่นก็จะได้ฟังนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความเข้าใจแด่ทุกท่านและปกป้องสิ่งที่ไม่ดีวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
เอาละเอา
ใครจะถามอะไรบ้างถามได้นะ
ทำเลยทำเลย
อืม
ทำมาทำมา ห้องเข้ม ไปไปเรื่อยนี่ อ๋อ ลูกพายละลูกพายแล้วนะ
ไหนอ่ะ
ลูกกับพายแล้ว
อ๋อ
คนนี้ก็มั่นนี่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 
อ๋อนั่น
ลูกกับพายไอ้น้องน้องน้องอีกไง
อ๋อคนที่ไหนล่ะ
หลาน
คนที่ไหนล่ะ
ลูกกระบี่ลูกกระบี่ก็รู้กองพล
อ๋อ อ๋อ
ใกล้กลางมันตาเลย
อืมอืม
คนนี้ภูเก็ต
อ่า อ๋อ
คนนี้ภูเก็ตนี่คนนี้ภูเก็ต
อยู่ที่ไหนภูเก็ตอ่ะ
การลงกัน
อ๋อการน เออภูเก็ตก็น่าสงสารมันก็ไม่มีคนสอนกิตับนะภูเก็ตนะ อืมไม่มี
อืม
มัสยิดเยอะก็จริงนะสมัยนี้แต่แต่ละมัสยิดจะมีการเรียนการสอนกิตับนี่น้อย
อืม
แต่พัฒนามัสยิดหมดเป็นแสนเป็นล้านหลายล้านก็พัฒนาได้แต่จะพัฒนาการศึกษาไม่รู้ทำไมไม่ได้ เราก็งงเหมือนกัน แต่ที่การศึกษาไม่ใช่หมดตังค์เยอะนี่ น่าจะบ่งบอกว่าการให้ความสำคัญนั้นมันไม่ค่อยมี มันก็เลยไม่เกิดอืม ทางที่พอเวลาตายมุกะนาเกตเขาถามมารอบบุกะว่ามันนบีก็ถามเกี่ยวกับอากีดะห์ถามเกี่ยวกับวิชาการเขาไม่ได้ถามว่ามัสยิดบ้านต้นสวยไหม มาลาอิกะฮ์ไม่ถามแบบนั้น ติดแอร์ไหมมัสยิดบ้านต้น ปูพรมไหมก็ไม่ถาม อ่าเนี่ยคือปิดเป้าหมายของเรา อ่า วัลลอฮุอาลัม